ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมมีอะไรมาอวด เอฟ ซี อีกครับจาก หายหน้าหายตาไปนานนะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสไป ปิดพระมานะครับกับอีกเจ้าหนึ่ง ครับ เป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ แกะยากอีกแล้ว นะครับ กล่องใหม่ๆเลย เอฟ ซี เอ้ย โอ้ย อันนี้เขาแกะซีลมาแล้วนะฮะ แกะซีลมาแล้วผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเป็นใบ รายการที่ติดนี่คือรายการจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ออกมาตั้งแต่ปีหกสามนะฮะ เป็นเฮงปลดหนี้นะครับ หลวงปู่เฮงปภาโส วัดพัฒนาธรรมารามอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะฮะ พุทธาภิเษกปีที่แล้วนะฮะสองห้าหกสาม เป็นพระที่นิยอดนิยมของ หลวงปู่เฮง นะฮะ พระที่นิยมของหลวงปู่เฮงปภาโส ครับ กล่องเดิมๆไป เอฟ ซี ผมไปปิดกับเจ้าหนึ่งมานะฮะ มาดูว่าผมจะได้เนื้ออะไรข้างในนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นกล่องลุ้นนะครับนี้เขาแกะมาแล้วนะฮะ นี่นะครับ โอ้ย เอฟ ซี ผมตามหาครับตามหากันให้ควักนะฮะ รุ่นนี้ นี่เลยครับ เป็นเนื้อ สาม เค นะครับ เอฟ ซี สาม เค นะฮะรุ่นนี้เขาไม่ต่อโค้ดนะครับดูเองดูใบรายการเอานะฮะ อุ้ยซีลเดิมๆเลย เอฟ ซี ซีลเดิมๆแต่โอ้มีแกะซีลมาแล้วเนี่ยด้านข้างซีลแตกนะฮะ เป็นรายการที่ เก้าจุด นะฮะ เก้าจุดสอง นะครับถ้าติดตามนี้ก็คือ เก้าจุดสอง นะฮะ เก้าจุดสอง ก็เนื้อบนๆนะฮะ เป็นเหรียญอ่าเป็น สาม เค เนื้อ สาม เค หลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ รุ่นนะครับรุ่นไอ้เฮงปลดหนี้นะครับของ คุณป้อมสกลนครนะฮะ ทำรุ่นนี้เฮงปลดหนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ จะมีเฮงตลอดนะครับ เฮงตลอดแล้วก็เฮงปลดหนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่สองเฮงปลดหนี้นะครับ เป็น เสือเผ่นนะฮะ แกะออกมาดูดีกว่า อู้ เอฟ ซี เหรียญจริงสวยมาก เอฟ ซี นี่ครับ เหรียญจริงสวยมากนะครับเป็นเนื้อ สาม เค นะฮะ สาม เค ไม่เท่าไหร่ลงยาขอบแดงนะฮะลงยาเสือมาสเตอร์พีคอีกต่างหาก นะครับ โอ้ย สวยงามครับ เอฟ ซี ด้านหลังลงลงยาขอบขอบแดงด้วยนะฮะ เป็นยันตะกร้อนะครับ เอฟ ซี ยันตะกร้อ ผมเคยรีวิวมาครั้งหนึ่งฮะเหรียญนี้ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของหลวงปู่เฮงนะครับด้านขวาต่อโค้ดโค้ดนะครับโค้ดต้องเป็นแบบนี้นะโค้ดคำว่าเฮง ของป้อมสกลนครนะครับก็จะต่อคำว่าเฮงนะฮะ ด้านขวานะครับด้านซ้าย จะเป็นโค้ดรันหมายเลข number นะของผมนี่ได้มา หนึ่งศูนย์เก้าโอ้โหเลขหน้าสิบอุดมสมบูรณ์เลขหลังเก้าโอ้ย เอฟ ซี เลขสวยครับ เป็นยันตะกร้อตรงกลางพระปิดตานะฮะ เอฟ ซี เฮงปลดหนี้เนื้อ สาม เค สวยครับผมตามหามาผม จนได้นะฮะไปเจอเขาเปิดพอดีก็เลยไป จีบมาเลยนะฮะ ดูครับ เอฟ ซี ดูเสือเขาไม่ใช่เสือธรรมดานะเป็นเหรียญเล็กๆเนี่ยเหรียญเล็ก แต่ว่า นะ การแกะบล็อกเนี่ยเขาเนียนนะครับของคุณป้อมสกลนครเนี่ยแน่นอนนะฮะ ดูนะครับเป็นเสือคาบดาบ เสือเหมือนเสือป่าเลยนะเสือเนี่ย แล้วก็เป็นเสือกระโดดนะฮะ masterpiece อีกนะครับลงยา ลงยาเสือนะครับ ครับหลวงพ่อ นี่นะครับดูหน้าหลวงพ่อนะฮะชัดเจน นะครับไม่ส่องไม่ได้นะครับกล้องผมมันโฟกัสไม่ได้นะครับกล้องกล้องคือเหรียญเล็กอะฮะ ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะแต่ว่า ลักษณะของเหรียญจะจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์จะไม่ค่อยใหญ่ ซ่องของเออ เอากล้องในส่องชัดเจนนะฮะ เห็นลายลักษณ์อักษรนี่ชัดเจน นะครับคมชัดนะฮะเหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นเหรียญปลอมนะฮะน่าจะผมว่าน่าจะมีเร็วๆนี้แหละเพราะว่า นะครับเสือเผ่นของหลวงปู่เฮงนี่ดังนะฮะ ก็ตามเก็บกันให้ควักนะฮะ ก็มีคนมาจีบกับผมมา หลายองค์ผมยังไม่ปล่อยนะผมมีอยู่สามเหรียญนะฮะ ผมมีเหรียญเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับ ผมยังไม่ได้ปล่อยนะฮะเพราะว่า เช่ามานี้ราคาแพง นะครับ สาม เค นี่ผมก็เก็บอีกนะครับ เอฟ ซี พระเก็บยิ่งนานวันยิ่งยิ่งราคาขึ้นนะครับ นะครับ ดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นนะฮะไม่มี ซื้ออย่างอื่นแล้วราคาลงนะฮะ ซื้อพระแท้ๆนี่นะฮะเก็บไว้นะครับ ซื้อเก็บไว้เลยนะฮะ สี่ห้าปีมานี่ราคา บวกไปกว่าเดิมอีกนะฮะคนตามหากันแล้ว ราคาพระก็ขึ้นนะฮะ สวยงามครับ เอฟ ซี นี่อัดกรอบนี่โอ้โหขึ้นคอนี่งามเลยฮะ สาม เค เป็นไปได้ผมอยากได้สักสี่ห้าเหรียญมาเก็บเลยนะ <laughs> งบไม่มีนะครับ งบมีน้อยก็เก็บตามกำลังศรัทธานะ ที่เรามีนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ โอ้ดูเสือก่อนดูเสือก่อน เอฟ ซี ดูนะครับไม่ใช่เล่นๆนะฮะ เสือนะฮะ สวยงามแกะบล็อกได้สวยงาม เอฟ ซี โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีพระดีๆมานะครับให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ